เงินเลือกตั้ง สส.ทำบัญชีหลอก นิติกรรมอำพรางโทษหนัก การเตรียมพร้อมเลือกตั้งในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ หลังกลไกต่างๆเพื่อรองรับการทำงานของกกต.ในการดูแลจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปตามกฎหมายทยอยออกมาเรื่อยๆ ซึ่งการเตรียมพร้อมเลือกตั้งดังกล่าวทั้งหมดเรื่องสำคัญสุดในช่วงปัจจุบันคือการแบ่งเขตเลือกตั้ง 400 เขตทั่วประเทศที่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั่วประเทศกำลังรับฟังความคิดเห็นประชาชนเป็นเวลา 10 วันหลังมีการปิดประกาศหรือเผยแพร่รูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งที่ต้องทำไม่น้อยกว่า 3 รูปแบบที่ล่าสุดกกต.กลางได้มีหนังสือทักท้วงการแบ่งเขตเลือกตั้งของสำนักงานกกต.จังหวัด 5 จังหวัดคือกรุงเทพมหานครชลบุรีเชียงใหม่ปัตตานีสมุทรปราการหลังกกต.กลางพิจารณาแล้วเห็นว่าทั้ง 5 จังหวัดทำรูปแบบแบ่งเขตเลือกตั้งไม่ตรงกับประกาศกกต.เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งเพราะแบ่งเขตเลือกตั้งในจังหวัดโดยที่ผลต่างของจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเพราะเกิน10%ของจำนวนเฉลี่ยต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร1คนในจังหวัดนั้นจึงต้องสั่งให้มีการแก้ไขปรับปรุงโดยด่วนด้วยการทำรูปแบบการแบ่งเขตเพิ่มเติมโดยให้มีผลต่างของจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งเป็นไปตามที่หลักเกณฑ์กำหนดและผลต่างของจำนวนราษฎรระหว่างเขตเลือกตั้งไม่ควรเกิน10%ซึ่ง5จังหวัดที่สำนักงานกกต.สั่งให้มีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่รวมเป็นเขตเลือกตั้งทั้งสิ้น66เขตเลือกตั้งแบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร33เขตเลือกตั้งเชียงใหม่11เขตเลือกตั้งชลบุรี10เขตเลือกตั้งสมุทรปราการ8เขตเลือกตั้งและปัตตานี4เขตเลือกตั้งอย่างไรก็ตามแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ยืนยันว่าการสั่งให้มีการทำรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ดังกล่าวจะไม่มีผลกระทบจนทำให้การแบ่งเขตเลือกตั้งทั่วประเทศล่าช้าออกไป โดยยืนยันว่าทุกอย่างน่าจะแล้วเสร็จภายในไม่เกินช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์อันหมายถึงว่าหากมีการประกาศแบ่งเขตเลือกตั้ง 400 เขตออกมาอย่างเป็นทางการและกระบวนการทำ primary vote ที่กกต.เผื่อเวลาไว้ให้แต่ละพรรคการเมืองทำในช่วงประมาณ 1-15 มีนาคมทุกอย่างเป็นไปตามนี้กกต.ก็พร้อมจะส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลว่าทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับการเลือกตั้งทำให้ถึงช่วงกลางเดือนมีนาคมพลเอกประยุทธ์ก็สามารถยุบสภาได้ทันทีก่อนครบกำหนดเส้นตายสภาครบ 4 ปี 23 มีนาคมเพื่อปลดล็อกการสังกัดพรรคการเมืองจาก 90 วันนับถึงวันเลือกตั้งหากสภาครบวาระให้เหลือแค่ 30 วันนับถึงวันเลือกตั้งขณะเดียวกันขณะนี้ที่กำลังรอเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งที่เป็นถนนเส้นใหญ่ไปสู่การเลือกตั้งอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสระบบเขตและพรรคการเมืองที่จะใช้ในการเลือกตั้งปี 2566 ซึ่งทางกกต.กลางเลขาธิการกกต.จะมีการประชุมกับหัวหน้าพรรคการเมืองตัวแทนพรรคการเมืองทั้งหมดในวันพุธนี้ 8 กุมภาพันธ์ เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากพรรคการเมืองก่อนเคาะตัวเลขออกมาว่าจะให้วงเงินดังกล่าวอยู่ที่เท่าไหร่ โดยมีรายงานว่าวงเงินที่สำนักงานกกต.คิดคำนวณและกำหนดเบื้องต้นเพื่อให้พรรคการเมืองพิจารณากรณีสภาอยู่ครบวาระที่พรบการเลือกตั้งสส 2561 มาตรา 64 วงเล็บ 1 กำหนดให้คิดคำนวณค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไปในช่วง 180 วันก่อนวันที่กกต.ประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้งนั้นกกต.จึงกำหนดว่าผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใช้จ่ายได้คนละ 6,528,375 บาทและแบบบัญชีรายชื่อหรือพรรคการเมืองใช้จ่ายได้ 152,327,758 บาทส่วนถ้าเป็นกรณียุบสภาผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใช้จ่ายได้คนละ 1,740,900 บาทและแบบบัญชีรายชื่อหรือพรรคการเมืองใช้จ่ายได้ 40,620,999 บาทอย่างไรก็ตามมีความชัดเจนทางการเมืองว่าพลเอกประยุทธ์ยุบสภาแน่นอนดังนั้นกรอบค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งที่ผู้สมัครสสเขตแต่ละคนและพรรคการเมืองแต่ละพรรคจะใช้จ่ายกันได้ในการเลือกตั้งก็จะอยู่ในกรอบกรณีมีการยุบสภาที่ก็คือผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใช้จ่ายได้คนละ 1,740,900 บาทและแบบบัญชีรายชื่อหรือพรรคการเมืองใช้จ่ายได้ 40,620,999 บาทแต่สุดท้ายวงเงินค่าใช้จ่ายการเลือกตั้งที่กกต.จะเคาะออกมาจะเป็นไปตามนี้หรือไม่กกต.คงขอฟังความคิดเห็นในวงประชุม 8 กุมภาพันธ์นี้ก่อนโดยหากออกมาตามนี้เท่ากับว่าการเลือกตั้งรอบนี้ปี 2566 ได้มีการเพิ่มวงเงินค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเพิ่มขึ้นจากเลือกตั้งเมื่อปี 2562 เพราะตอนเลือกตั้งปี 2562 ที่เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกหลังมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 2560 ไม่ใช่การเลือกตั้งจากการยุบสภาพบว่ากกต.เคยออกประกาศและระเบียบเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของผู้สมัครสสและพรรคการเมืองในการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 โดยจำกัดวงเงินผู้สมัครสสเขตใช้ได้ไม่เกิน 1.5 ล้านต่อคนส่วนพรรคการเมืองให้ใช้ได้ไม่เกิน 35 ล้านบาทโดยระยะเวลาในการคำนวณค่าใช้จ่ายให้นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสสที่พบว่ามีการเลือกตั้งรอบดังกล่าวอยู่ในช่วง 23 มกราคม 2562 ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2562 ที่เป็นวันหย่อนบัตร อย่างไรก็ตามเป็นที่รู้กันทางการเมืองว่าค่าใช้จ่ายที่ผู้สมัครสสเขตแต่ละพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคใหญ่ใช้ในการเลือกตั้งจะใช้เกินจำนวนที่กกต.กำหนดไว้อยู่แล้วแต่จะเป็นการใช้ในลักษณะให้กันด้วยเงินสดไม่มีการออกบิลไม่มีการลงบัญชีที่ตรวจสอบได้ยากยิ่งพื้นที่เลือกตั้งไหนการแข่งขันสูงต้องสู้กันเดือดก็ยิ่งต้องใช้เงินเยอะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงรวมถึงเงินที่มีการนำมาซื้อเสียงเลือกตั้งอีกด้วยเช่นเดียวกับพรรคการเมืองมักมีข่าวตลอดว่ามีการใช้จ่ายเงินเกินกว่าที่กกต.กำหนดไว้เช่นกันโดยก็จะใช้จ่ายในลักษณะเดียวกันคือไม่มีการออกบิลลงบัญชีไว้แต่ให้กันด้วยเงินสดในการนำไปใช้จ่ายต่างๆตลอดการเลือกตั้งซึ่งก็เป็นเรื่องที่กกต.ก็ตรวจสอบได้ยากเช่นกันหากไม่มีคนในส่งหลักฐานข้อมูลมาให้ทั้งนี้ตามพรบการเลือกตั้งสสพุทธศักราช 2561 บัญญัติห้ามมิให้ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใช้จ่ายในการเลือกตั้งเกินจำนวนค่าใช้จ่ายที่กกต.กำหนดโดยหากความปรากฏต่อกกต.หรือมีการคัดค้านว่าผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใดใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการเลือกตั้งเกินจำนวนที่กกต.กำหนดหรือปรากฏว่าบัญชีรายรับและรายจ่ายไม่ถูกต้องครบถ้วนให้กกต.ดำเนินการให้มีการสืบสวนหรือไต่สวนและวินิจฉัยโดยเร็วโดยในมาตรา 154 ของพรบการเลือกตั้งสสพุทธศักราช 2561 บัญญัติไว้ว่าผู้สมัครผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทหรือปรับเป็นจำนวน 3 เท่าของจำนวนเงินที่เกินค่าใช้จ่ายที่กกต.กำหนดแล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่ากันหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 10 ปีส่วนในกรณีที่พรรคการเมืองกระทำความผิดต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 2 ล้านบาทหรือปรับเป็นจำนวน 3 เท่าของจำนวนเงินที่เกินค่าใช้จ่ายที่คณะกรรมการกำหนดแล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่ากันโดยในกรณีที่พรรคการเมืองกระทำความผิดถ้าหัวหน้าพรรคการเมืองเลขาธิการพรรคการเมืองหรือเหรัญญิกของพรรคการเมืองรู้เห็นเป็นใจด้วยกับการกระทำความผิดต้องรับโทษและถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 10 ปีส่วนบทลงโทษที่รุนแรงแบบนี้จะทำให้ผู้สมัครสสเขตและพรรคการเมืองที่คิดทำตุกติกทำบัญชีค่าใช้จ่ายปลอมบัญชีเท็จยื่นกกต.เพราะใช้เงินเกินที่กกต.กำหนดไว้เกิดความหวาดเกรงจนไม่กล้าใช้เงินเกินหรือไม่ดูแล้วอาจไม่เกิดขึ้นกับทุกคนและทุกพรรคการเมืองเว้นแต่พวกผู้สมัครพรรคเล็กพรรคขนาดเล็กที่มีเงินหน้าตักน้อยก็ต้องใช้จ่ายน้อยอยู่แล้วเผลอๆใช้น้อยกว่าที่กกต.กำหนดไว้เสียอีกมันจึงเป็นหน้าที่ของกกต.ในการตรวจสอบอย่างเข้มข้นต่อไป